คลิปในวันนี้เดี๋ยวเราไป AFK map ใหม่กันครับ โดยใช้ unit แค่ตัวเดียวเท่านั้น
Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งสิ่งที่จะตามมาหลังจากการอัปเดตก็คือการ AFK นั่นเองครับ โอ้โห เรียกได้ว่า patch นี้น่าจะเป็น patch ที่ถูกใจหลาย ๆ คนนะ เดี๋ยวคลิปของรีวิวหลังเล่นเนี่ย จะตามมาอีกทีแล้วกัน คลิปในวันนี้เราไป AFK เพื่อที่จะหาทรัพยากรไป EVO ตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย แอปที่ผมจะใช้นะครับก็คือเหมือนเดิมเลยครับ Auto Clicker นะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำสำหรับ Anime Vanguard นะครับ ใช้สะดวกสบายที่สุดและในการ AFK นี่ด่านนี้เลย ตัวละครที่ผมจะใช้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่หรือเพื่อนๆไม่มีเนี่ยซูคุนะครับ ตัวละครตัวนี้ทำได้ไม่ยากนะ อยู่ในตู้ด้วยเป็นตัวละครยูจิ แล้วคุณก็ไปเล่นแล้วก็ไป EVO สุคุนะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นมือใหม่ที่มาเล่น patch นี้แล้วยังไม่มีของที่จะ boost สุคุนะให้เก่งขึ้นเนี่ย ก็แนะนำให้ไปทำนะครับสำหรับ The King Return นี่ตรงนี้เลย มันจะเป็น quest ที่ทุกคนสามารถทำได้ทุกวันแล้วก็มาแลกนี่สุคุนะ Finger ตรงนี้เลย ผมพยายามหาตัวละครที่เอาไว้ฟาร์ม เอาไว้แบบ AFK ให้ได้ง่ายที่สุดและที่แบบเพื่อนๆจะถอดสมองเล่นได้นะครับ แล้วมันเป็นตัวละครที่ยังหาได้อยู่ในเกม ถ้าผมใช้ตัวละครโมนาดเหมือนเพื่อนๆคนอื่นที่มีเนี่ย เพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สามารถ AFK อะไรใหม่ๆอย่างนี้ได้หรออะไรเงี้ยผมก็เลยจะ AFK โดยใช้ตัวละครที่มันยังหาได้แล้วก็เป็น trait ที่ไม่ได้ OP อะไรมากมายสักขนาดนั้นแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นซูคุนะนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวตัง2ตัวที่มี trait เงินแค่นั้นเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะลงไป AFK ได้แล้ว ผมว่าเพื่อนๆที่มีโมนาน่าจะ AFK กันได้อยู่แล้วแหละ วันนี้ก็จะมา AFK ด่านนี้กันเลยนะครับ Clean Essence นะ แล้วก็ Cake Slice จะได้ Cake Slice เป็น 5,000 แต้ม เดี๋ยวเราไป AFK กันเลยนะครับ แบบง่ายๆ สบายๆเลยนะ พอเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ก็ให้มาตั้งตัวละครตัวเองที่อยู่ตรงมุมนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมอนจะเกิดจากตรงนู้นนะครับ ตรงสะพานตรงนี้เลย แล้วเราก็กดหน้าลงอย่างนี้เลย นะ แค่นี้เลยครับ แล้วเราก็จะเริ่มกดอัดเลยนะครับ นี่กดอัดปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นคุณก็กดโหวตสตาร์ทไปเลย แล้วก็ กดตั้งตัวตัง ได้เลยนะครับผม เทคนิคของผมคือผมจะตั้งตัวตังสีทองตัวแรกก่อน แล้วหลังจากนั้นก็วางสุคุนะต่อลงไปครับ แล้วค่อยๆวาง Speed Wagon ให้ครบทั้ง 3 ตัวนะครับผม เนื่องจากว่าผมเล่นไกลๆอย่างเงี้ย ผมอยากจะให้เพื่อนๆผ่านชัวร์ๆนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปครับ ถ้าว่าตัวละครมันไม่เก่งมากอ่ะ มันก็ต้องใช้เวลาในการตั้งแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าคุณมีโมนาเนี่ย คุณสามารถที่จะเล่นสบายๆ แล้วก็ตั้งตัวละครให้มันผ่านได้ง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ แต่ถ้าไม่มีสามารถตั้งตามผมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรามากดที่ตัวตังนะครับ แล้วทุกครั้งที่มีเงินที่สามารถที่จะอัพตัวเงินได้เนี่ย ให้คุณกดตรงนี้นะ นี่กดอัพตัวสุดท้ายตรงนี้ เปรี้ยง มันจะอัพให้อัตโนมัติทั้งหมดเลย นะครับ หมายถึงว่าไม่ใช่อัตโนมัติอย่างนั้น แต่หมายถึงว่า คุณไม่ต้องไปกดอัปเกรดซ้ำๆกดแค่ตรงนี้ทีเดียวนะครับ เนี่ยพอมีตังปุ๊บก็กด แล้วก็สุคุนะเนี่ยผมแนะนำให้วางตัวเดียวไปก่อนนะ เพราะมันสามารถที่จะเคลียร์บอสในช่วงแรกได้ จนกว่าบอสเนี่ยมันจะแวบมา พอบอสแวบมาเนี่ยเราค่อยเริ่ม วาง unit อื่นๆนะครับ unit อื่นๆก็คือ unit โจมตี ถ้าใครสะดวกที่จะอัพตัว Speed Wagon ต่อก็สามารถที่จะวาร์ปมาอัพได้เลยนะเนี่ยมันจะตันพอดีเลยเห็นไหม เนี่ยครับบนนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมบอสมันยังไม่มาเลย เราก็จะเอาชัวร์ๆอย่างนี้แหละ เราจะปั๊มตังไปเรื่อยๆก่อน เราจะได้มีตังไปอัพสุกุนะให้แบบเต็มๆนะครับผมอ่ะบอสเดินมาแล้ว บอสเทียนเดินมาเป็นที่เรียบร้อยก็วางตัวเพิ่มไปครับตรงนี้ ปึ้ง วางตัวเพิ่มอีกตัวไปเลย ตรงสะพานตรงนี้ครับอ่ะอันนี้ผมวางใกล้ไปขยับมานิดนึงถ้าเพื่อนๆวางให้เป๊ะเนี่ย เห็นไหมมันจะไม่เสียนะครับ วางให้มันเป๊ะๆหน่อย อ่ะเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเสียกดหลายครั้งนะแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าอยู่ในขั้นตอนการตั้งคุณก็ค่อยๆตั้งไปเรื่อยๆนะ โอเคกลับมาอัพตัวตังครับ ค่อยๆไล่ไปอัพตัวไหนได้ก็อัพไปก่อนนะครับผมนี่ตัวนี้อัพได้ผมอัพ อ่ะกดผิด อ่ะเห็นไหมผมกดพลาดไปเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆกดไปเรื่อยๆดูนะครับไปเลยครับ ตรงนี้ เห็นไหมกดแค่ตรงนี้พอนะทุกคน ไม่ต้องพยายามที่จะไปกดย้ำๆซ้ำๆกับอัปเกรดนะครับ มันจะเสียจำนวนการกดแล้วทำให้ตัวแอปเนี่ยมันกระตุกนะ อัพไปเรื่อยๆครับ อัพทุกตัวจนเต็มอะครับ โอเคครับ ตันเป็นที่เรียบร้อยนะซูกุนะตัวแรก หลังจากนั้นผมก็จะไปอัพตัวที่ 2 ต่อเลย นี่แหละ กดแค่นี้แหละครับ กดที่เดิมซ้ำๆย้ำๆจนกว่าด่านจะจบนะ มันจะได้ประมาณเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ มันจะได้ประมาณ 2 ตัวนะ 2 ตัว ถ้าเอาสุดๆเลยก็น่าจะได้ประมาณ 2 ตัวนะครับผม เนื่องจากว่าเราเนี่ยเอาสุคุนะมาตั้งเป็น macro ถูกไหมครับ เราสามารถที่จะย้อนกลับไปที่สุคุนะตัวแรกที่เราอัพเต็มนะ แล้วค่อยรอกด skill กดนะครับผม ในช่วงตัวละครตัวเราเองอะเดินมาเป็นบอสนะ จะเห็นได้ว่าตัวละครของผมเนี่ยที่มันเขียนว่า U เนี่ยทุกคนเห็นไหม U ตัวละครตัวนี้แหละจำเป็นที่จะต้องกด skill กดตรงนี้นะครับผม เหลือแค่บอสตัวสุดท้ายแล้วเท่านั้นครับ ก็คือตัวเราเองนะ แค่นี้เลยครับ ตัวเราเองนั่นเอง รอมันเดินเข้ามาในวงก่อนนะ จะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นวงของซูกุนะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเดินเข้ามาคุณก็กดได้เลย แล้วเลือดมันก็จะปุ๊บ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 ลดไปเยอะเลย ทีนี้ก็จะเหลือแค่เลือด 1M ครับ หลังจากนี้ก็ไอ้2ตัวนี้ก็จะช่วยกันทำ damage แล้วก็จะจบด่านแล้ว คุณก็ได้ เค้กมา 5,000 แล้วมันก็จะวนอย่างเงี้ยทั้งคืนนะครับผม รอจนตัวละคร บอสเราเนี่ย ตุยไปแค่นั้นแหละครับ อันนี้ก็จบละ เรียบร้อยครับ พอจบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยให้คุณรอประมาณ 10 วินาทีนะ แล้วค่อยเริ่มกดเคลียร์นะครับ เนี่ยผล 23 24 25 อ่ะ 25 แล้วผมกดเลยปึ้ง กดเลยปึ้ง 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 เรียบร้อยครับ ให้รออีกประมาณ 5 วินาทีเป็น 40 45 แล้วกัน เราไม่ได้รีบอะไรมาก เราเอาให้มันจบชัวร์เนาะ ให้กดที่ replay อีกครั้งครับ ปั๊บ แล้วคุณก็กดจบได้เลย นะ นี่เรียบร้อย ตั้งชื่อ macro ผมก็จะซูคุนะ เค้กแล้วกัน กด save ครับ หลายๆคนถามว่าพี่ทำยังไงให้มันวน loop อย่าไปกด save นะ ให้คุณกด Infinite Loop นะครับ หลายๆคนพลาดตรงนี้นะ กด Infinite Loop ตรงนี้เลย หลังจากนั้นกด Replay เลย มันก็จะตั้งตามที่เราตั้งเลยนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะตัดไอ้รอบเนี้ยที่ผมเพิ่งกด run ให้เพื่อนๆดูเนี่ย เป็นช็อตๆๆๆไป แล้วก็ดูตอนจบเกมนะครับผม โอเคครับ wave สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยจะฆ่าตัวผมเองได้หรือเปล่านะครั้งที่แล้วเนี่ยตอนที่เราตั้งเนี่ยเหมือนเกือบเกือบจะแพ้เกือบเกือบจะแพ้นะครับเรียบร้อยครับเป็น pattern ที่ผมบอกไว้เลยเห็นไหมตั้งไว้เป๊ะเลยพอเข้ามาปุ๊บกด skill ปุ๊บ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 เลือดเหลือ 1M ครับหลังจากนั้นก็ ปาดปาดยิงไฟปาดยิงไฟปาดแล้วก็จะตายพอดีอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเดี๋ยวตัวละครของผมเองเนี่ยก็จะตุยพอดีแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นการกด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 พอเป็นการกดกดกดเนี่ยแล้วผมก็จะกดคลิกสไลด์กดปุ๊บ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 ทุกอย่างอย่างที่ผมตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยได้ยาวๆเลยแค่นี้เลยนะครับโอ้ ระดับ Over Heaven ก็จะเป็นของเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้ไป อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe ก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ผมมากๆนะครับวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย